ทีนี้สเปคคร่าวๆตัวนี้ก็เนี่ยครับก็เป็น นี่ลูกบิดผมผมคาใจ Taylor มากมันหลายตัวนะดูดิมันไม่มีน็อตล็อกข้างหลังอะเห็นไหม
ทำไมฮะ อ่า
เนี่ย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 เห็น่ไหม
ใช ใช่
มีน็อตล็อกข้างหลัง เนี่ยครับ
นั่น
ทีเนี้ย มันล็อกไงวะ เออ
<laughs> เขาฝังมาเลยนะ
เออจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งครับตัว
ฮะ
DDX Doyle Dykes Deluxe เนี่ยเขา คอเขาเล็กกว่าปกติหน่อยนึงเขาเล็กกว่า
อ่าใช่ใช่ใช่
ดี ดี เอสเอ็ม ก็เหมาะกับเหมาะกับคนเอเชียด้วยแหละ
ครับ
เพราะว่าตัว ดี ดี เอส เอ็ม เนี่ยมันจะเป็นสเกลฝรั่งเลยผมเล่นสนุกมาก
ฮะ
แต่คออ่าคอด้านหลัง
ตัวนั้นคอจะใหญ่ตัวคือถ้าตัวตัว
คอคอกว้างกว่า
Signature ดี เอส เอ็ม มันคอสเกลจะสั้นแต่คอจะใหญ่
อ่าใช่ใช่แล้วคน
อ่าแต่ตัวเนี้ยตัวนี้สเกลปกติ
ใช่ปกติก็จะเหมือน
สเกลปกติ
เหมือนพวกอ่าน่าจะน่าจะใกล้ๆกับ Taylor สองสี่ สามสี่
อ่าจริงรุ่นนี้มันอ่าสเปคโดยรวมมันมาจากรุ่นสอง
อ่าใช่ครับก็
ฮะ รุ่นสอง
ประหยัดราคานะประหยัดงบนะ ราคาไม่แพงนะ
อ่า
ผมว่าอยู่ประมาณสามหน่อยๆ
ครับหลัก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 ไม่ถึงสี่อ่ะ
สามกลางๆบวกลบ อ่าไม่ถึงสี่
อ่าไม่ถึงสี่
ก็ เอ่อ
ฮาร์ดแวร์ตัวนี้ก็เป็นโคโครเมียม
เสียง อ่าใช่ครับเป็นโครเมียมครับเรื่องเสียงก็เมื่อกี้ได้อัดไปผมเดี๋ยวผมขออัดใหม่นะครับเพราะว่า
ฮะ ครับ นะฮะ
รีบมากแล้วโลกเลยวันนี้แล้วก็ เป็นปกติครับกิจมาสายอีกแล้ว
พอกันครับวันนี้ผมสายด้วยฮะ
อย่าคิดอย่าคิดว่าผมพูดเล่นนะอันนี้ไม่ได้เตรียมมารายการนะสายจริงๆคือแบบสายจริงๆอ่ะคือจริงๆมาถึงนี่ตั้งแต่สิบเอ็ดโมงครึ่งแล้วครับ
เราไปทำอะไรอยู่นะดูสาว
หาที่ หาที่จอดรถอยู่แล้วผมไปทานข้าวมาอ่าไปทานข้าวมา
อ๋อรอดตัวไป
นะฮะผ่านไปไม่กี่เทปผมมีแฟนใหม่แล้วนะครับ ไปทานข้าวมาผู้ชายด้วยเพราะคนเก่าติดทหารไปแล้ว
เป็นผู้ชายเป็นผู้ชายด้วยนะ โอ้โห
ถุยไม่ใช่ อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวดูดูตรงนี้นิดนึงฮะ
คุณ อ่านี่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 
อ่าลงโรเซต
เราเสร็จ
เป็นเพอร์เป็นเพอร์
เราเสร็จในในในเว็บเขาบอกว่าเป็นอะไรนะ
เป็นเป็น
อะ เป็นอะไร abalone
อ่า fishbone
เรื่องของ touching ครับ action จากโรงงานถือว่าโอเคเลย
กลาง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 ๆนะฮะ
สำหรับทั่วๆไปกลางๆ อ่าส่วนสำหรับส่วนตัวผมผมอาจจะสูงไปนิด
ชอบต่ำหน่อย
ผม
นะฮะ
เป็นคนที่เล่นกีตาร์เตี้ยมาก
เป็นคนเป็นคนตัวสูงก็เลยชอบ
ใช่ครับเตี้ยๆสั้นๆเลยมันไม่ใช่อย่างนั้นหมายถึงอะไรอย่างนั้น เดี๋ยวตอนนี้มีรอยมือครับเข้ากล้องเดี๋ยวผมจะเช็ดให้ดูว่าถ้าเกิดมันสะอาดสะอาดแล้วมันจะเป็นไงเดี๋ยวผมขอรบกวนหยิบผ้าหน่อยด้านหลัง
นะฮะ ครับ
อ่า
อ่าช่วงนี้เราอยู่ในช่วงทีวีไดเรกกันนะฮะ
นะครับ
โฆษณาผ้านะฮะ
<laughs> นี่
ผ้านี้หาได้ที่ Music Collection
อ่าใช่แล้ว
ไปด้วย
ไม่ใช่เหรอไม่ใช่นะผมว่าอันนี้ผ้าใครครับ ของพี่ใช่ไหมครับ
ผ้าอะไรครับพี่ครับ
ของพี่เหรอ แต่ลองลองลองเช็ดดูครับสะอาดมากแล้วเออสีไม้หน้าสีไม้หน้าแบบว่า
โหไฟเบอร์นะฮะ อ่าฮะ ฮะ
ผมว่าเขาทำมาแบบพอดีพอดีอ่ะบางๆไม่หนามากมันมองเห็นลายไม้นะ
เป็น gloss แต่เห็นลายไม้เนี่ยผมนั่งนี่นะเห็นเป็นเส้นๆเลยนะฮะ
เออมันเห็นเห็นลายไม้ นะครับ ก็ใครซื้อตัวนี้ใครซื้อตัวนี้ทาง
อ่าเช็ดกันนะ
Music Collection ต้องแถมผ้าให้นะครับ ฝากถึงพี่ออสด้วยนะครับพี่ออสที่ไหนครับ แถมผ้าให้ผืนนะครับเพราะมันเลิกง่ายมาก นะฮะแล้วก็
อ่ะแต่มันก็เท่ดีนะอยู่บางทีเราได้ลอยนะ
เท่เท่มากตัวนี้เท่มาก ตัวนี้ขึ้นไฟแล้วโคตรหล่อ
นะฮะ
เออจริงๆโคตรหล่อ
ฮะ
อ่า Doyle Dykes ดังจากเพลง
เพลง
ส่วนตัวผมนะที่ที่ผมรู้จักเขาเขาดังจากเพลง
ฮะ
Jazz in the Box
ครับ
อ่าน่าจะอยู่ในอัลบั้มรวมอะไร fingerstyle Hit อะไรสักอย่างผมได้มาจากรุ่นน้องคนหนึ่งเป็น ดี วี ดี
ผมได้มาจากรุ่นพี่คนหนึ่งเป็น เอ็ม พี สาม
เดี๋ยวก่อนไอพี่คนนั้นดำๆใช่ผอมๆใช่ไหม
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ฮะอยู่แถวแถวบ้านคุณแหละ
ไม่ใช่ เฮ้ยของ ของผมนั่นเหรอที่ผมไปของผมผมใส่
เอาจริงเหรอ
เออของผมเองโอ้โธ่
ยังไงก็สนับและแผ่นจริงเราก็สนับสนุนกันได้
อ่ะครับ อ่าเราแผ่นจริงเรามีครับเราเรามีเรามีแต่ว่าเราริบไฟล์ไปเฉยเพราะว่า
อ่าเรามีเรามีเรามี ใช่ใช่
เราต้องทำเป็น library เก็บไว้ครับ
ใช่
เพราะถ้าเกิดแผ่นหายทีละงานงอกฮะ
อ่าฮะ
อ่าแล้วก็
อ่าแล้วก็เพลง
มีอีกเพลงที่เขาดังๆก็จะมีอา
เพลง่ที่คุณ
Why My Guitar จริงๆไม่อัดไปตอนต้นรายการแล้วครับจำเพลงเลยแต่ว่าด้วยความที่รกมากครับแล้วก็เล่นได้เละมาก
ฮะ
ก็เลยขอเล่นสั้นๆในช่วงนี้แล้วกัน
<laughs> ครับ
นะฮะแล้วก็
เอาเป็นเพลงของ The Beatles วง The Beatles เขาเอามา cover เนาะ
The Beatles อ่ะมาเป็น ได้ฟังเสียงด้วยอ่านี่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 ทีเด็ดทีเด็ด Fishman Loudbox
เราต่อเข้าเข้าตู้ Fishman นะฮะ
Mini ครับ ก็ ราคาเท่าไหร่นะหนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาทใช่ไหมครับ
ประมาณนั้น หมื่นหนึ่งพันสองร้อย
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย ถ้าซื้อตอนนี้นะครับตอนเซ็นทรัลลาดพร้าวเปิดเราคิดอยู่ที่หมื่นเจ็ดนะฮะ <laughs> เราเล่นเราเล่นเราเล่น ก็
พกพาสะดวก
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยเล็กๆดีครับสำหรับคนที่ชอบอ่า acoustic amp ถือว่าเป็นทางเลือกที่ดีนะ
ฮะ ใช่ Music App มันมีช่องเสียบไมค์ด้วยนะ
อ่าใช่ฮะ
มี reverb แยกกันด้วย
เฮ้ยเออถูกว่ะ
อี คิวแยกกันด้วย
เรามานี่เลย เฮดโฟน เดี๋ยวเราบันทึกเสียงด้วยตัวนี้ด้วย
ฮะ
ลองฟังกันดู ผมจะเล่นเพลง
แต่ผ่านผ่านตอนนี้นะ
ครับ
เอาเพลงอะไรนะไม่อ่าโอเค
Why My Guitar คร่าวๆนะคร่าวๆผมจำไม่ได้มันไม่ได้ซ้อมนาน
ฮะ
ก็ถือว่าเด้งดีครับ
เด้งดึงเด้งดึงเด้งดึง
มาเล่นเล่นเล่น double stop แล้วก็เสียงแหลมก็โอเคนะ
ฮะ ย่านย่านเสียงแหลมเสียงใสแล้ว
อ่า ตัวนี้ตัวนี้มันจะออก ออกกลาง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 นั้นเบสเบสไม่เด้งเท่าไหร่
ฮะ ฮะ
มันเด้งกลางอ่ะมันมันมันมีย่าน
เด้งกลาง
mid low อ่ะ
ครับ
เออ mid low เยอะหน่อย อ่ะ preamp preamp ตัวนี้เป็นรุ่นอะไรครับ
เป็นเอ่อ Expression System Transducer ใช่
อี เอส ที Transducer ไอตัว Transducer ผมไม่รู้ว่าเป็นของ Taylor เองหรือเปล่านะ
อ่า
ไม่แน่ใจ แต่ตัวนี้มันจะมี body sensor ด้วยครับติดมา เพราะเมื่อกี้แอบซนเข้าไป
อยู่ตรงไหนครับคุณกิตฮะ
เห็นเป็นสายไฟสองเส้นลากไปที่ bridge กับ top นะครับ
ครับ
ก็น่าจะเป็น under saddle ตรงนี้
ฮะ
เห็นไหมวะ
แต่ผมผมลอง ดังนะดังนะ
ออกนะออกนะออกออกออกอยู่
ดังป่ะฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ผมเห็นดำๆเหมือนกันมาโทษ อ่าแล้วก็ไม้ไม้หลังตรงนี้มีเอกลักษณ์อย่างหนึ่งคือมัน curve
อ๋อเหรอฮะ
อ่ามัน curve มัน curve นี่ไงมันเคยไหม
อ๋อ
มันจะ curve curve หน่อยมันจะ
ฮะ ไม่ใช่ไม้ปูดนะฮะไม่ใช่ไม้ปูดนะเขาตั้งใจ
ช่วยช่วยในเรื่องไม่ใช่ไม่ไม่ได้ปูดครับ มันช่วยในเรื่องของความแข็งแรงเพราะว่าเพราะว่าด้านใน
ครับ
body ด้านหลังไม้หลังไม่มี bracing นะครับ
ครับ
อ่ามันจะลักษณะมันจะเหมือนพวก Big Baby
ฮะ ครับ
ใช่ไหม
แต่ Taylor bracing ไม้หน้ามันก็เอกลักษณ์เขาอยู่แล้ว
อ่าใช่
นี่ forward shift นิดนึงตัวนี้ใส่ถ่านตรงตรง
forward shift
อ๋อใส่ถ่านตรงเอ็น
ตรงที่เดิมที่เดิมครับที่เดิม
หาที่เดิมเนาะ
ก็อย่างที่บอกครับสนนราคาอยู่ที่สามหมื่น
ไม่เกินสี่
ไม่เกินสี่ สามหมื่นแปดพันห้าร้อยบาท
โอ้ สามพันห้าร้อยบาทพร้อม
ฟันธงเลยนะฮะ
มาพร้อม
hard case
hard case แบบอ่ามันจะเป็นกิ๊ก gig bag แบบอ่า
gig bag
gig bag อันอันหนา gig bag อันหนานะฮะ
อ่าอันนั้นหน่อย อย่างที่บอกครับ gig bag แบบของแบบของนี่ป่ะ
แบบประมาณพวกจี
จี เอส เหมือนกัน
เอส mini ลักษณะนั้น
สวยสวยดีครับสวยเลยสวยเลย
สวยนะผมชอบชอบค่ะสะดวกดี
กลับมาทบทวนสเปคกันอีกรอบหนึ่งครับ กับ
ครับ
Taylor DDX Doyle Dykes
Paradise
Deluxe นะครับ body เป็น
ครับ
ห้าสิบเอ็ด เอ้ยเป็น สองหนึ่งสี่ Grand Auditorium Style
อ่าใช่
แล้วก็มาพร้อม preamp ครับ อี เอส ที
ที่
ก็คือ Expansion System Transducer
ครับ
Top เป็น Solid Sitka
ซิกซิกกับ solid Sitka ปูนแล้วก็หลังข้างเป็น
นะครับ Back side เป็น Laminate Maple
ครับ
อย่าไปรังเกียจมันนะครับ เล่นเป็น Laminate แม่งเวลาขึ้นคอนเสิร์ตนี่โคตรเจ๋งเลยนะ
สบายตัวสบายตัวฮะ
ไม่หอนอ่ะเนียนๆอ่ะจริงๆ แล้วก็
อ่า fingerboard ebony
fingerboard bridge headplate ebony ครับ
ครับ
ตัว
binding เป็นไว้ไว้คริสอาร์
binding เป็นพลาสติกครีม อ่าครับ แล้วก็ abalone ด้านหน้า จริงๆ ไม่ใช่ abalone นะ มันเป็นมันเป็นเหมือน
มันเป็นอ่า pearl เป็น pearl ฮะ
เป็น pearl อ่าเป็นเป็น pearl แล้วกัน
ฮะเป็น pearl แล้วก็
งานโดยรวมถือว่าโอเคครับ ถ้าชอบในตัวของ Doyle Dykes ก็
ครับ
แล้วก็งบไม่อยากหมดงบเยอะกับ สองแสน แล้วก็ตัวนี้โอเคครับ
<laughs> ลองดูรุ่นนี้เนาะ
อ่าคออาจจะเล็กนิดนึงสำหรับสำหรับคนสรีระ
ฮะ
อย่างผมนะ อย่างผมจะผมผมผมตัวใหญ่มือใหญ่อะไรเงี้ยมันก็จะแบบเล็กนิดนึงแต่
ครับ ฮะ แต่โอเคนะผมเล่นแล้วค่อนข้างโอเคทีเดียว
โอเค touching จากโรงงานกลางๆครับถ้าใครชอบเตี้ยกว่านี้นิ่มกว่านี้ไปจัดการเอาเอง
ฮะ ปรับแต่งได้อ่า
อ่าถ้าใครที่แบบว่า เล่นอะไรก็ได้เงี้ยตัวนี้โอเคเลย อาจจะแข็งนิดนึงอาจจะแข็งนิดนึงเพราะว่าด้วยด้วยสายใหม่ด้วย
ใช่ ฮะ ครับ
ใช่แรงตึงของ elixir จะเยอะกว่าชาวบ้านหน่อย
ครับผม
ครับ ทบทวนกันทีนะครับ แล้วก็สนใจยังไงก็ลองมาดูกันที่ Music Collection นะครับวันนี้ฝากไว้กับกับ
คอลเลกชันโอเคเนาะ
Doyle Dykes Deluxe
ครับผม Taylor อ่าโอเค
นะครับ Doyle Dice Taylor ครับวี ดี เอ็กซ์